หวงของเรื่องเล่าสยองขวัญในวัดที่เราไปบ่อยๆมีตุ่มน้ำมนต์ขนาดตุ่มอาบน้ำธรรมดาธรรมดาสูงประมาณเมตรกว่า ปกติแล้วพระอาจารย์ท่านจะเอาไม้มาปิดไว้เพื่อไม่ให้มด นับตั้งแต่ถูกเตือนมา หลวงพี่เลยโยนกำไลใส่ตุ่มน้ำมนต์ไปเสีย2-3อันแถมบางครั้งได้เพิ่มมาจากตลาดค้าของเก่าหรือญาติโยมเอามาถวายกำไลสำริดที่ว่านี้เป็นของเก่าที่มักขุดค้นเจอในพื้นที่บริเวณภาคกลางและภาคอีสานในปัจจุบันมีมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ในราว 2,500 ปีมาแล้ว ที่เรียกว่าสมัยสำริดซึ่งจุดประสงค์ในการสร้างก็เพื่อเป็นเครื่องรางในการขับไล่วิญญาณร้าย ซึ่งนิยมใส่กันตั้งแต่สมัยนั้นเป็นต้นมา แต่กำไลสำริดที่พระอาจารย์มีนั้นน่าจะเป็นศิลปะในยุคทวารวดีมากกว่า ซึ่งดูจากสภาพแล้วมันใหญ่เกินกว่าที่จะใส่ข้อมือคนเสียด้วย ความสงสัยนี้ไม่เพียงแต่เกิดกับบรรดาญาติโยมที่เห็นกำไลเท่านั้นแม้แต่พระที่เป็นสหธรรมิกกับหลวงพี่เองก็สงสัย ท่านหลุดปากออกไปวันหนึ่งว่า โอ้ยท่านดูสิ ใหญ่ขนาดนี้สงสัยเอาไปใส่ข้อเท้าละมั้งผมว่าใส่ข้อมือคงไม่ไหว ถ้าบอกว่าเอาทำเป็นตรวนละผมเชื่อ ซึ่งในคืนเดียวกันนี้เอง หลวงพี่ที่โดยปกติแล้วจะเจริญสติก่อนเอนตัวลงนอนทุกครั้ง และท่านก็ไม่เคยฝันเลย มาคืนนั้นท่านฝันว่ามีชายผิวดำแดง รูปร่างสูงใหญ่ใส่เครื่องทรงเหมือนกษัตริย์ตามที่นักโบราณคดีสันนิษฐานว่าเป็นเครื่องทรงของเจ้าในสมัยทวารวดี ท่อนบนเปลือยคาดสังวาลท่อนแขนประดับด้วยเครื่องประดับมีมูลค่า แต่ที่สะดุดตาคือสิ่งที่มีลักษณะคล้ายกำไลสำริดที่ท่านได้มาจากโยมคนหนึ่ง เป็นกำไลอันเดียวกันกับที่เพื่อนของท่านพูดติดตลกไปเมื่อกลางวันว่าเอาไว้ทำตรวนซึ่งในภาพฝันมันติดอยู่กับแขนท่อนบนของชายคนนั้นเขาถอดมันออกมาจากแขนแล้วยื่นให้พร้อมพูดว่าท่านเราขอถวายสิ่งนี้จากนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็หายไป วันรุ่งขึ้นท่านเล่าความฝันให้กับสหายฟังพระเพื่อนถึงกับเลิกคิ้วด้วยความแปลกใจแล้วเล่าว่าตนเองก็ฝันถึงชายคนดังกล่าวเช่นกันแต่สำหรับตนแล้วนั้นชายคนดังกล่าวกลับยืนพนมมืออยู่ตรงหน้าแล้วชี้ไปที่แขนท่อนบนกล่าวว่าท่านขอรับสิ่งนี้คือกำไลถ่วงแขนเป็นสำริดกำไลโบราณที่หลวงพี่ได้มาบางครั้งท่านก็ไปเดินในตลาดพระตลาดของเก่าเจอก็ซื้อมาไว้ด้วยเพราะตนเองชอบในศิลปะอยู่แล้วแต่ไม่ได้พยายามสาะแสวงหาให้ได้มาแต่อย่างใดหลายครั้งที่คนขายเล่าว่าคนที่เอามาปล่อยต่อนั้นไม่สามารถครอบครองไว้เองได้จะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายทำได้เพียงผลักให้ของชิ้นนี้พ้นไปเสียจากชีวิตแม้แต่หลวงพี่เองก็ยอมรับว่าเคยฝันประหลาดเกี่ยวกับวัตถุโบราณเช่นกันบางครั้งท่านก็ไม่ต้องไปไหนก็มีคนเอามาถวายให้ที่วัดเพราะเมื่อเก็บไว้เองก็มีแต่เรื่องซวยเข้ามาในชีวิตครั้งหนึ่งที่ญาติโยมเอาของเก่ามาถวายไม่ใช่แค่กำไลสำริด บางครั้งมีเครื่องปั้นดินเผาโบราณตู้พระเก่าเก่าหรือแม้แต่พระพุทธรูปโบราณและอื่นๆจนท่านพูดติดตลกว่าไม่ใช่อาตมากลายเป็นรับของโจรนะโยมถึงกระนั้นท่านก็ก่อเอาของพวกนี้มารวมๆกันแล้วสวดมนต์อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้าของเดิมด้วยประสบการณ์ท่านเล่าว่าของโบราณในบางครั้งเจ้าของเขาหวงในบ่ายวันหนึ่งที่ท่านสวดมนต์อุทิศส่วนกุศลอยู่เมื่อจบบทก็มีเสียงระเบิดปังดังลั่นเล่นเอาพระลูกวัดทุกรูปกรูเข้ามาที่กุฏิท่านด้วยความตกใจหนึ่งในพระลูกวัดเล่าอย่างขนพองว่าท่านบังเอิญละสายตาจากการท่องบาลีแล้วมองลอดหน้าต่างมาที่กุฏิหลวงพี่พอดีเห็นลำแสงพุ่งตัดแสงอาทิตย์ขึ้นไปบนท้องฟ้าขณะเดียวกันกับที่มีเสียงระเบิดในภายหลังผู้อยู่ในเหตุการณ์ทุกคนได้รับคำตอบว่าวิญญาณที่ผูกมัดกับสิ่งของเหล่านี้ถูกปลดปล่อยด้วยแรงจิตแห่งสักยบุตรจึงมีเสียงระเบิดขึ้นคล้ายกับว่าพวกเขาถูกจองจำไว้นานด้วยความปรารถนาของตนแต่ผู้แกะพันธนาการจนสำเร็จคือพระที่ส่งจิตแผ่เมตตาไปให้หลวงพี่เล่าไปถึงเรื่องของวัดกุดีดาวที่อยู่เยื้องวัดมะเหยงจอพระนครศรีอยุธยาว่าครั้งหนึ่งในยุคตื่นทองที่ผู้คนพากันขุดกรุหาสมบัติในบริเวณวัดของจังหวัดเก่าแก่ที่หนึ่งก็คือวัดกุดีดาวท่านได้ฟังมาจากอาจารย์ว่าสมัยนั้นพอตกกลางคืนก็มีเสียงขุดหาสมบัติกันยกใหญ่ตามลายแทงที่ได้มาพอเช้าทุกอย่างก็เงียบสงบเป็นไปเช่นนั้นจนกระทั่งเจอสมบัติที่ว่ากลับทำให้ทีมขุดซึ่งนำโดยเจ้านายพระองค์หนึ่งถึงกับมองหน้ากันเลิกลักเพราะสิ่งที่ได้มาคือพระเครื่องทองคำเพียง 4-5 องค์กับไหเซรามิกขนาดใหญ่ที่ปากไหเล็กแต่ท้องไหนกลับเป่งออกมาอย่างไม่สมส่วนทีมขุดจึงจัดการทุบไห 3-4 อันออกเสียหมดเมื่อไหใบสุดท้ายแตกออกมีเสียงระเบิดตูมใหญ่จนหลายคนนึกว่าเครื่องจักรขนาดใหญ่ระเบิดผู้ที่อยู่รอบบริเวณก็ถึงกับขนพองสยองเกล้าเนื่องจากเห็นลำแสงประหลาดพวยพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าตรงบริเวณที่ค้นพบไหและพระเครื่องในขณะที่ผู้ล้อมวงทุบไหกลับไม่เห็นหรือไม่ได้ยินอะไรเลยสิ่งที่อยู่ในไหมีเพียงกะโหลกศีรษะของคน4 คนเท่านั้นแต่สิ่งที่ยังเป็นข้อกังขาก็คือเหตุใดกะโหลกที่ใหญ่กว่าปากไหจึงเข้าไปอยู่ในนั้นได้หากกล่าวว่าใส่ไปพร้อมกับการปั้นขึ้นรูปก็ไม่น่าใช่เพราะกระดูกน่าจะปนเป็นเถ้าเมื่อนำไหดังกล่าวไปอบด้วยความร้อนตามกรรมวิธีการผลิตเล่ากันว่านอกจากไหและพระเครื่องยังค้นพบแผ่นจารึกเล็กๆที่ใครหลายคนทึกทักเอาว่าเป็นใบเสมาแต่กลับสลักคำแช่งลักษณะที่ว่าหากมันผู้ใดบังอาจนำสมบัติที่แอบซ่อนเอาไปแม้แต่ชิ้นเดียวจะมีอันเป็นไปนับตั้งแต่นั้นหลังจากที่พบสมบัติเพียงเท่านี้ผู้นำทีมจึงเอาไปเพียงพระเครื่องทองคำส่วนสิ่งที่เหลือก็ทำลายฝังจมไว้เนื่องจากไม่มีมูลค่าใดๆเล่ากันว่าหลังจากนั้นทีมขุดก็ประสบกับปัญหาชีวิต บ้างก็ฆ่าตัวตาย บ้างครอบครัวแตกสาแหรกขาด กลุ้มจนเป็นบ้า แต่หลักฐานเป็นชิ้นเป็นอันที่สุดที่เชื่อกันว่าเป็นอาถรรพ์ก็คือผู้นำทีมขุดที่ต้องไปสิ้นชีวิตอยู่บนม้านั่งริมทางรถไฟแห่งหนึ่งณประเทศในแถบยุโรปหลวงพี่เมตตาให้ความรู้ว่าในการที่คนหนึ่งจะสลักตนเองเฝ้าทรัพย์สมบัติ เขาจะต้องทำจิตให้หวงของเหล่านี้ปาวารณาตนว่าจะเฝ้ามันไว้ชั่วกาลและทำหน้าที่ในการย้ายสมบัติเมื่อมีใครละโมบมาขุดค้นจนกว่าจะพบผู้ที่เหมาะสมและมีกรรมผูกพันกับสมบัติดังกล่าวจึงจะมอบให้เรื่องย้ายสมบัตินี้มีเรื่องเล่าว่าบางครั้งคนที่อยู่ในบริเวณที่คาดว่าจะเป็นกรุสมบัติก็ได้ยินเสียงคลึกยาวในตอนกลางคืนเหมือนมีอะไรบางอย่างมุดดินอยู่เพราะบางครั้งในการขุดสมบัติเมื่อมีวี่แววจะพบแล้วเขาก็ทำสัญลักษณ์ล้อมเอาไว้แต่เมื่อกลับมาขุดก็ไม่พบเสียแล้วซึ่งผู้ที่เฝ้าสมบัตินั้นเมื่อตั้งจิตปรารถนาเช่นนั้นก็จะทำการปาดคอตนเองให้เลือดหลั่งรดสมบัติที่ฝังไว้คนที่เหลือจึงจัดการทำพิธีกรรมเอากระดูกหรือร่างยัดใส่ภาชนะแล้วฝังไปพร้อมกับสมบัติก่อนจะอ่านโองการแช่งตามลำดับขั้นตอนเรื่องปู่โสมเห็นทีจะต้องจบลงเพียงเท่านี้ซึ่งเรื่องของวิญญาณหวงของอาจต้องยกตัวอย่างมาเล่าให้ฟังอีกเรื่องคือการที่มีโยมคนหนึ่งเอาตลับสีผึ้งมาให้หลวงพี่ดูเขาเล่าว่าทุกคืนตั้งแต่ซื้อตลับสีผึ้งมาจากร้านของเก่าคนในบ้านก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินไปมาในบ้านหนักเข้าก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดเช่นประตูหน้าต่างกระแทกปิดโดยไม่มีลมหรือข้าวของย้ายที่ได้เองบางครั้งมีเสียงกรีดร้องดังในบ้านคนที่ซื้อตลับสีผึ้งมาทนไม่ไหวจึงพามาให้หลวงพี่ช่วยแก้ปัญหาให้หลวงพี่เล่าว่าแทบไม่ต้องใช้ความสามารถอะไรมากเลยเมื่อโยมอีกคนขอไปดูบ้างเขาควักกล้องส่องพระออกจากกระเป๋าแล้วส่องดูรายละเอียดเนื่องจากเป็นพวกชอบของเก่าเหมือนกันแต่กลับผงะเมื่อเห็นหยดเลือดแห้งกรังติดอยู่ตามซอกของตลับเมื่อยื่นให้หลวงพี่ดูท่านก็ยืนยันว่าเป็นหยดเลือดสีน้ำตาลแห้งๆติดอยู่จริงโยมที่เป็นเจ้าของตลับสีผึ้งจึงตัดสินใจถวายไว้ที่วัดโดยทันทีเพื่อให้หลวงพี่ได้สวดมนต์แผ่เมตตาให้กับวิญญาณของเจ้าของเก่าที่ยังหวงของตัวเองอยู่หลวงพี่ได้แต่ส่ายหัวแล้วบ่นให้ฟังว่าคนที่อยากได้ไม่เคยมาปรึกษาพอได้มาแล้วมีผีก็ไม่พ้นพระต้องแก้ให้ทุกที